อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง DrummerSTUDIO นะครับ วันนี้เรามาดูน้อง จีเมล นะครับ เมื่อกี้เพิ่งอาบน้ำให้นะครับ น้อง จีเมล เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ เสร็จแล้ว เมื่อกี้ก็ให้ทานนม เหมือนจะหลับนะ ไม่รู้ยังไง ให้ทานนมไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยว คุณพ่อจะพาน้องจีเมลไปอาบแดดนะครับ รับวิตามินดีนะครับ นี่ก็เปลที่คุณพ่อตั้งใจทำเองนะครับ จีเมล นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไปชมกันข้างนอก พร้อมยัง จีเมล สีหน้า จ้ะ นี่นานัทนานัทจะไปไหน นานัทไปขายของเหรอ อ๋ออยู่ ไปจีเมลไปอาบแดดครับ น้องจีเมล ทำเป็นหลับนะครับ เพิ่งตื่นเมื่อกี้อาบน้ำเสร็จแล้ว อ่าน้าหมิวกำลังเตรียมของนะครับ
พี่เมลทำไมตื่นสายจังวันนี้คะ
จีเมลอาบน้ำแล้วนะ
พี่เมลอาบน้ำแล้ว
ครับ นี่คือบ้านคุณตาครับ มีสินค้านะครับ ขายส่งขายปลีก ไม่ว่าจะเป็นน้ำปูน้ำปลา น้ำปูไม่มี มีแต่น้ำปลา อันนี้คือผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ จัดการทุกอย่าง อ้าวไปไหนแล้ว น้าหนูน้าหนู น้าหนูคือผู้จัดการฝ่ายขายนะครับขายทุกอย่าง ทำทุกอย่างในร้านนี้เขาเรียกว่าผู้จัดการนะครับ ป้าแมวป้าแมว รถคันนี้จะไปส่งสินค้านะครับมีขนมเยอะแยะเลย ป้าแมวป้าแมว ป้าแมวกำลังแพ็คของนะครับ รถคันนี้คันเล็กมากป้าแมวบอก วันนี้ต้องเอาไปให้เยอะ
อยากได้รถพ่วง
อยากได้รถพ่วง ป้าแมวสิเอาแบบ ขายสองพ่วงเลย อะไรนะจีเมลบอกเออ เออ ก็ต้องแพ็คไปให้เยอะที่สุดบางทีร้านแรกก็ลงเกือบหมดแล้วนะครับ ลูกค้าเรา อันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดประตูพร้อมเดินทาง ผู้จัดการหนูไปไหนนี่ผู้จัดการหนูบอกว่าจัดเสร็จแล้วนะคันนี้พร้อมเดินทางแล้วนะ
คันใหญ่ยังมันจะแผล
คันใหญ่ยังไม่เสร็จเลย
จอด
คันใหญ่จะเป็นผู้จัดการแมวนะครับอยู่ข้างบน ผู้จัดการฝ่ายขาย แล้วก็ผู้จัดการฝ่ายผลิตขนมนะครับ น้าหมิวนะครับมาช่วยตอนเช้า อ่าแดดออกพอดีนะครับ เอ้ยยา เจอแดดแล้วจ้า แดดตอนเช้านะครับหน้าบ้าน ตอนนี้เวลาแปดโมงก็จะแดดแรงหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เจ็ดถึงแปดนาฬิกา จะเป็นเวลาที่เด็กๆควรจะมารับวิตามิน ดี ดีหรือบีดีครับดี ดีด็อก นะครับ บรรยากาศบ้านคุณตา นั่งตรงไหนดี นี่คือร้านกาแฟนะครับ ก็ ทำเสร็จแล้วเหลือ เหลือคนมาขาย อากาศดีนะครับที่นี่ อำเภอโพธิ์ไทร อีกไม่ถึงสิบกิโลก็ถึง สามพันโบกนะครับ ก็ อากาศคงไม่ต่างกันต่างกันแค่ลมนะครับถ้าเป็นที่สามพันโบกลมน่าจะแรงกว่านี้ลมจากแม่น้ำนะครับ ใครที่อยากมาเที่ยวช่วงนี้เชิญชวนเลยนะครับอากาศดีมาก มากางเต็นท์ได้เลยเนาะ มีรีสอร์ทเยอะแยะนะครับสำหรับกางเต็นท์ แต่อย่าไปกางเต็นท์ที่สามพันโบกนะน้ำขึ้นน้ำลงมันไม่แน่นอน ให้ไปกางเต็นท์ที่รีสอร์ทที่เขาเปิดให้พักดีกว่าจะมีห้องน้ำมีอะไรสะดวกกว่านะครับ จุดกางเต็นท์ของรีสอร์ทเยอะแยะ นะครับ จีเมล บอก อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรเนาะ หน้าหนุ่มปลูกนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นผักชนิดหนึ่ง กินได้ อืม อึบ ลืมตาแล้วเว้ยลืมตาแล้วเว้ย ลืมตาแล้วเว้ย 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 อาบน้ำแต่เช้าเลย วันนี้จีพีเมลจีเมลจะไปเที่ยว อ่าก็จะมี นี่ครับผู้รักษาความปลอดภัยประจำบ้าน ตัวใหญ่มาก ชาเขียว ชาเขียว ไม่เอาชาเขียวเปื้อนนะ ชาเขียวไปไหนมา ชาเขียวไปไหนมา ก็ ทุกวันนะครับก็จะมี รถส่งสินค้าของเราออกจากบ้านทุกวัน ส่งตามหมู่บ้านนะครับ บ้านใกล้ ในเมืองในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับเราไปส่งหมด โดยทีมงานเข้มแข็งนะครับ มีทุกผลิตภัณฑ์ มีทุกผลิตภัณฑ์
เอาอัน หัวส้นกันมาอีกแน่
ต้องงัวส่วนกันงัวส่วนกันก็มีนะครับอยู่ในรถคันนี้ มีทุกอย่างนะครับ ปลาร้าก็มี ขายทุกอย่าง ที่เป็นร้านของชำ
โอ้น้ำตาลสด บ่ได้กิน จักยังว่าเบียร์
ตอนนี้ผู้จัดการทั่วไปกำลัง ทุ่มเทเต็มที่ บอกว่าแขนหลอยแล้ว ไม่หลอยครับรุ่นนี้ ยกเบียร์ได้อีกสิบลัง
นี่นี่เอาขึ้นมา
ฝาเหลือง จะเป็นที่เข้าใจนะครับฝาเหลืองก็คือสิริพรนะครับ แม่นี่บ่
บุญล
เอาบุญลำ โอ้ย บอกกับพีชละ ไปดีกว่า มีนี้ด้วยนะ อะไรนะทรีทรีเลดี้ มันซื้อเต็มมาอย่างนะสามแม่ครัว อ่ะ อาบแดดฝั่งนี้บ้างลูก เออ เอ้ย หวาน หวานมาเล่นเหรอหวาน
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ